สถานีเคหะนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จิ้ม จิ้มแล้วมันก็จะขึ้น นี่ครับ เคหะ สายสีเขียวนะครับ สายสีเขียวเคหะ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมารีวิวเส้นทางนะครับ ใครที่อยากจะมาชมนกชมไม้ที่ สถานตากอากาศบางปูสมุทรปราการครับผม วิธีการเดินทางมาสำหรับใครที่ไม่มีรถส่วนตัวมารถประจำทาง หรือว่ารถไฟฟ้าก็คือว่า ขึ้นที่สถานีไหนก็ได้ในกรุงเทพนะครับ แล้วก็ บอกเจ้าหน้าที่ปลายทาง ว่า ไปที่สถานีเคหะ เขาบอกว่าเคหะเฉยๆนะครับเขาไม่ได้บอกว่าเคหะบางปู แต่มันก็อยู่ตรงข้ามกับนิคมอุตสาหกรรมเคหะบางปู แต่เขาจะเรียกสั้นๆว่าเคหะเฉยๆ เพราะว่าขึ้นที่สถานีไหนสายไหน มันก็มาเชื่อมต่อกันหมดอยู่แล้วทุกวันนี้ก็มาต่อสายสีเขียว ครับ เพราะว่าเส้นนี้มันสายสีเขียว ก็ขึ้นสายไหนมาก็ได้ แล้วก็มาต่อสายสีเขียวปลายทางที่สถานีเคหะ พอมาลงสุดสายที่เคหะแล้วก็ขึ้นสองแถวนะครับ จะมีสองแถว สองแถวนี้ก็จะเขียนว่า คลองด่านหรือว่า เคหะ เคหะบางปูครับ มันอยู่ตรงข้ามกันเลย ก็คือมาลงเคหะบางปูแล้วก็เดินข้ามมาเดินเข้าไปประมาณ500 เมตร อันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ เมื่อกี้ที่ถ่ายเป็นทางเข้า เข้าไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวพาไป จะบรรยายไปเรื่อยๆครับ ประมาณ500 เมตรไม่ถึงกิโลครับผม
จังหวะนั้นอยู่แล้ว
ประตูทางเข้านะครับ เป็นเขตทหาร กองอำนวยการสถาบันสถาน กองอำนวยการสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบก นะครับ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน ป้ายทางเข้า เปิดบริการ ร้านค้าเปิดบริการ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม ในนี้เขาก็จะมีบริการห้องพัก 24 ชั่วโมงนะครับติดต่อห้องพัก 300 เมตรนะครับเขาก็เลยเรียกว่าสถานตากอากาศบางปูนะครับในนี้ จะมีที่พัก เข้ามาประมาณ 200 เมตรนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับที่จอดรถนี้จะอยู่ ด้านนอก นะครับมีหลังคาให้ด้วยนะครับไม่ได้จอดตากแดด ที่จอดรถเยอะมากแต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์นี้คนก็เต็ม คนเยอะรถก็เต็มนะครับ ลงรถแล้วก็เดินต่อประมาณ 200 เมตร โน่นครับเห็นลิบๆโน่น ก็มาถึงวงเวียนด้านในแล้วนะครับ สถานตากอากาศบางปู แถวรอบๆบริเวณนี้ก็จะเป็นร้านค้าขายของนะครับ เป็นร้านค้าขายของ ของขายเยอะเหมือนกัน อันนี้ตรงปากทางที่เป็นตลาดนะครับ
อ่ะสดๆเขาขายไม้เดียวใช่ไหม
ลอง
ไข่ไม้หนึ่งไอ้ปลาบึกไม้หนึ่ง
ใช่ไข่ไม้ปลาหมึกไม้เนี่ยอันนี้ยังไม่สุก ของหนู
เอานี่ได้ปะ
ได้ยังไม่สุกยังไม่สุกยังไม่สุก
รอ
รอได้ อ่ะสดๆปลอดสารเลือกกันเลยค่ะของหนูไม้เดียวใช่ไหมคะลูก
สอง
สอง
มีหมึกด้วยตอนนั้น
อ๋อหมึกตัวหนึ่งใหญ่
แต่ว่าแบบ ใจจอยอะ
สดๆปลอดสารเลือกกันเลยค่ะทานอะไรคะพี่ นี่ปลาหมึกไข่ของหนู140 บาทค่ะลูก อะไรดีคะนี่แมงกะพรุนน้ำมันงาค่ะสแกนได้เลยนี่ก็ได้ลูกสแกนได้สองที่ค่ะ อ่ะสดๆปลอดสาร
ขนมปังปิ้งเลยค่ะ ปิ้งใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ
เรียกได้ไหมเรียกแก๊ปเปล่า ถุงเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย ครับผม
ครับ
ไก่ย่างจ้ามาละ20มีข้าวเหนียวมีจิ้มแจ่วกันเอง ร้อนๆเลยจ้า เนื้อไก่ตูดไก่ค่ะ แล้วก็ดูเป็นเนื้อ
ปลาสลิดปลากุเลาครับ ปลาจวดก็มีนะครับ มะพร้าวเผาน้ำตาลสดครับ อ้าว
ลูกได้ค่ะคนสวยอยู่นี่
โอ้น้ำมะพร้าวก่อนครับครับ
อ๋อนี่เป็นเฉาก๊วย ข้าวโพดคลุกเนย อันนี้เป็นไก่ ตรงนี้เป็นประตูทางเดินเข้านะครับทางเดินเข้าสะพานไปชมนก แล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่ด้านในเยอะแยะ แต่ว่าราคาก็สูงนิดนึง เพราะว่าเขาต้องเช่าพื้นที่
อันนี้เป็นสดค่ะนู้นเป็นเผาค่ะ ก็สดแบบไม่ใส่
ตาชุดจอ
ไม่ 3 ลูก 90ค่ะ 4 ลูก 120ค่ะ กี่ลูกดีคะ
ปลามาแล้วปลา
ไม่ได้เลยค่ะ
30咩嘢？
ต้มอันเดียวกันเลยค่ะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่มะพร้าวต้มแต่เขาเรียกเผา อ๋อถ้าเผาส่วนใหญ่เขาจะเผาให้ลนอืดเฉยๆ
您
ต้องใส่ถุงดีดิ สี่ลูก
刚才摸到地下标。
呀，哎呀，不能进。
ถุงเล็กเนี่ย
นู่นไงก็นั่นแหละถุงแล้วเอออ้าวล่วงเลย
เนี่ย ทำไมไปไกล
ก็พอวางไว้
แล้วมะพร้าวด้านหน้าไปไหน
停車咯，飲多先咯，要停車邊飲咗先啦，冇嘢挖㗎佢，係咯，
เอาลูกหนึ่งครับ
อันนี้เขาสี่ลูกเนี่ย
我拉嗰度嗰度挖咯，唔好嘥咗佢。
ใช่อันนู้นผู้ชาย
ไม่รู้อันนี้
นู่นไง
อ๋อโอเค
เขา
คิดว่าก็ยังไม่ครบ นะเดี๋ยวเอาดอกกระหล่ำไปให้พี่นุชด้วย
โอ้โหเนี่ยจะไปทำงานต่อกับออนเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยไม่รู้พ่อไปซื้อของอันเนี้ยจะได้ฝากซื้อ
ส่วนตรงนี้เป็นรายละเอียดของนกนะครับทำไมนกนางนวล ต้องอพยพ นกนางนวลที่พบที่บางปูส่วนมากคือนกนางนวลธรรมดา เป็นนกอพยพย้ายถิ่นฐานมาจากทวีปเอเชียตอนกลางเช่นจีนทิเบตมองโกเลียซึ่งจะอพยพเข้ามาในประเทศไทยช่วงหน้าหนาว พบเห็นช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนพฤษภาคมการอพยพย้ายถิ่นฐานของนกนางนวลคือการเคลื่อนย้ายซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำระหว่างพื้นที่เดิมที่ใช้เป็นแหล่งสร้างรังวางไข่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์กับพื้นที่ที่นกใช้เป็นแหล่งหากินดังนั้นเมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาวอุณหภูมิเริ่มลดต่ำลงน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง พืชหยุดการเจริญเติบโตสภาพที่อยู่อาศัยไม่เหมาะสมและอาหารเริ่มลดน้อยลงนกจึงจำเป็นต้องอพยพเคลื่อนย้ายลงไปยังซีกโลกทางใต้ซึ่งมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์และจะอยู่อาศัยตลอดฤดูหนาวเมื่อถึงฤดูร้อนก็อพยพกลับไปยังถิ่นบ้านเกิดเดิมเพื่อสร้างรังวางไข่เลี้ยงลูกนกให้เติบโตแข็งแรงและจะกลับมาบางปูอีกครั้งในฤดูหนาวของปีถัดไป การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมบางปู
ครับ วันนี้น้ำขึ้น หรอ โอเค มันยังเป็น มานี่มานี่มา โอ้มันสูงมันไม่ยังไม่สูงขนาดเนี้ย มานี่มานี่มายืนตรงนี้
ก็จะมีภาษามาพม่าประกอบนะครับ ห้ามจับนกนางนวลโดยเด็ดขาด ห้ามให้อาหารบนพื้นถนน โอ๊ย